นี่ต้องแพงไหมพี่แต่ง ชุดแต่งทั้งหมด
เฉพาะชุดชุดที่ทำสีเนี่ยรอบคันนี่สองแสนห้า
โอ้สองแสนห้าแค่สี
ใช่ครับเฉพาะสีไม่ไม่รวมพวกชุด
โอ้ ชุดนี้ก็คือต่างหาก
ใช่ครับเขาสั่งสั่งให้อู่เขาเราสั่งอู่ทำแบบนี้จบไปเลย แต่เฉพาะชุดสีราคาต่างหาก
โอ้ โห เขาเสริมมาใช่ไหม
ใช่ครับเป็นบันไดสามขั้น
อ๋อบันไดสามขั้น โอ้แบบนี้เลยกาบข้ามพวกนี้เป็นของ มาจากญี่ปุ่นนะครับนี่ แล้วก็มาใส่กับหัวเดิมนะครับนี่ สวยมาก สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวพามาชมรถหล่อครับนี่ อยู่กับช่องเต้งตะลอนถ่ายนะวันนี้พาตะลอนมาชมรถหล่อครับ โอ้โหดู All New Giga นะครับโอ้โหดูแก้มเต็มมากคันนี้ นี่เป็นรถพี่ปิงนะครับนี่ รถด่วนยางพารานะครับ โอ้โหดู หกท่อครับ ท่อออกข้างนะครับ นี่คันนี้ต่อจากโอซากิตนะครับ โอ้โหสวยมากครับท่านผู้ชม นี่คัสซีนี่เป็นสีส้ม ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ โอ้ ดู ข้างก็เป็น เลี่ยมเลดนะครับ นี่โคตรสวยมากดู ชุดแต่ง พวกเอ่อบังโคลนนี่ก็เป็น โครเมียมหมดครับเป็นเลดนะครับ ดูวิ่งขี้ยางครับ เนี่ยต้องต้องมีรองรองน้ำยางด้วยครับ รองท้ายด้วยนะครับ อันนี้เป็นพวกแม่ลูกนะครับ ยี่สิบสองล้อนะครับโอ้โหสวยมาก นี่เป็นลายกัปตันอเมริกานะครับ ดูกระบะ กระบะเป็นกัปตันอเมริกา นี่ก็เป็น เอ่อเพ้นลาย เป็นรูปสาวสวยนะครับนี่ สาวสวย สาวสวย ญี่ปุ่น ดูสวยมากครับ <laughs> นี่ครับ หล่อมากครับโอ้โหพี่ นี่เป็นรถพี่ปิงครับ
ผมเป็นสองขวดเลย
อ๋อไปไหนต่อพี่เนี่ย
กลับไปเลยพี่ไปเอายางต่อ
อ๋อไปเอาเลย
ไปขึ้นพรุ่งนี้ไหม
อ๋อพรุ่งนี้ก็มาอีก โอ้หล่อมากครับ
ดีเพื่อนหน่อยนะพี่
อะไรครับ
ดีเพื่อนหน่อย
อ๋อ <laughs> โอ้นี่ครับ อันนี้เป็นหน้าจิก้าใช่ไหมพี่เป็น
ใช่
อันนี้คือแบบ เขาเสริมมาใช่ไหม
ใช่ครับเป็นบันไดสามขั้น
อ๋อบันไดสามขั้น โอ้แบบนี้เลยโอ้โหสวยมาก
เป็นแบบของนอกเลย
อ๋อแบบของนอกมาเลยอ๋อคือแบบยกชุดมาเลย
ใช่ยกชุดตัวนี้มาใส่เป็นแบบ
โอ้
แบบของนอกครับ
โอ้ครับผม โอ้โหสวยมากครับ แบบหัวนอกมาเลย นึกว่าแบบจะถอดแค่ตัวนี้ประกบเอาเฉย
ก็ชุดชิ้นนี้นะครับ เป็นสั่งเอาทำมาใส่
ๆอ๋อ
แต่มันเป็นหัวหัวเดิมเนี่ยนะครับ
หัวเดิม
เอาชุดนี้ของของแบบที่ก้ามาใส่
ชุดนี้คือเป็นของญี่ปุ่น
ใช่
โอ้โห สวยมากครับ ดู อันนี้รถกี่ปีแล้วพี่นี่คันนี้
เกือบเกือบสองปีแล้วครับ
โอ้ นี่ครับ
สั่งให้อู่ทำให้จบเลย
ชุดเลส โอ้ จบเลย
จบที่อู่สั่งทำ
อ๋อ อันนี้คือแบบเพิ่มนี่ต้องแพงไหมพี่แต่งนี่ ชุดแต่งทั้งหมดเนี่ย
อืมเฉพาะชุดชุดที่ทำสีเนี่ยรอบคันนี่สองแสนห้า
โอ้สองแสนห้าแค่สี
ใช่ครับเฉพาะสีไม่ไม่รวมชุดชุด
โอ้โห ชุดนี้ก็คือต่างหาก
ใช่ครับพอสั่งสั่งให้อู่เขาเราสั่งอู่ทำแบบนี้จบไปเลย
โอ้
แต่เฉพาะชุดสีราคาต่างหาก
โหแล้วพวกแบบแปลงหน้าเป็นแบบนอกแบบเต็มแก้มเต็มแบบนี้เหรอครับ
ใช่ครับเราสั่งสั่งทำมาเลย
โอ้
จบไปจากที่อู่
จบจากที่อู่เลย
เราให้อู่สั่งให้อู่ทำมาให้เลย
อ๋อโอ้โหนี่ครับ สวยมากหล่อมากเลยครับ
คันนึงออกแบบอยู่
อ๋ออีกคันหนึ่งมีมีมีมามีเพิ่มอีก
กำลัง ยังไม่ได้สั่งนะกำลังออกแบบกันอยู่
<laughs> อ๋อ ออกแบบว่าจะเอาแบบไหน
ใช่ครับแล้วก็ไปจดจดลิขสิทธิ์ลาย
โอ้อ๋ออ๋อเป็นลายของตัวเองเลย
ใช่อันนี้มีมีรถที่ชุมพรขอลายไปแล้ว
อ๋ออ๋อใช่ นึกว่าที่แรกก็มันมันเหมือนบริษัทเดียวกันนี่แหละ <laughs> อ๋อ
คนคนละคนครับมันมีรถรถชุมพรเขาขอขอขอทำตาม
โอ้ขอทำลายแบบลายนี้
ใช่
อ๋อ ที่แรกก็เอ้าแบบมันไม่มีแคบข้างตัวนี้อีกคันหนึ่งเห็น
ใช่ครับเป็นประตูแบบเดิม
ใช่เป็นแบบเดิม <laughs> อ๋อ ก็เลยจดลิขสิทธิ์เลย <laughs> อ๋อ
ใช่หรือว่าจะจดลิขสิทธิ์ กำลังออกแบบกันอยู่
อ๋อคือแบบออกแบบเองใช่ไหมพี่
ใช่ออกแบบเองเอาไปให้อู่ทำ
แบบเราจะเอาลายไหนแบบ
ใช่
ส่วนลายไหน โอ้นี่ครับหล่อมากครับตัวจริงโอ้หล่อมากอันนี้ก็คือเป็นหน้าเลดนะครับ นี่หน้าจิก้าเต็ม อันนี้คือวิ่งวิ่งยางตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วิ่งวิ่งแค่ยาง
หมดยางก็วิ่งวิ่งพวกมันเส้นวิ่งข้าว
อ๋อ
ทั่วไป
นี่ครับสวยมากเลย เลี่ยมคงเลี่ยมข้าง นี่เป็นน่อง อ๋อ นี่ครับ สวยมากครับดู คันนี้ บังฝุ่นแค่นี้ก็สวยแล้วครับดูไม่ไม่ยื่นมาก ลายกัปตันอเมริกานะไม่ดู สวยมาก นี่ครับ รถวิ่งยางก็จะเปื้อนหน่อยนะครับ พวกน้ำกรดน้ำอะไรนะครับ สวยมาก โอ้โห วิ่งวันละเที่ยวเลยพี่
ใช่ครับ
โอ้หล่อมากครับ โอ้ตรงนี้ก็สวยเนาะ รับกันพอดี <laughs> อืม
เก้าเดือนนะพี่เรารถกว่าจะเสร็จ
อะไรครับ
คันนี้สั่งต่อเก้าเดือน
โอ้เก้าเดือนเกือบปี
กว่าจะเสร็จ
<laughs> โอ้โห สวยมากครับ ดูชุดไฟชุดกระจก สวยมาก นี่ก็คือเป็นกัปตันลายอเมริกา อันนี้ก็เป็นพวกเดิมนะครับ แค่ไปชุดแต่งชุดแต่งตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับ ตรงตรงแก้มคาบประตูนะกาบประตู กาบคามพวกนี้เป็นของ มาจากญี่ปุ่นนะครับ นี่ แล้วก็มาใส่กับหัวเดิมนะครับ นี่ สวยมาก นี่ครับ เจอที่ไหนก็ทักทายพี่ปิงได้นะครับ นี่ เจอที่ไหนก็ทักทายได้ครับ นี่ <laughs> โอ้ ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ปิงมากที่ให้มาชมจอดแวะมาให้ชมนะครับคันนี้ วิ่งยางตลอดนะครับ นี่ลายนี้เลยครับ ใครเจอ ทักทายพี่เขาได้นะครับ ไปครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมแล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับ นี่โอ้ผมชอบชอบสติกเกอร์มาก สติกเกอร์นี่ ออกแบบเองไหมพี่สติกเกอร์สวยมากครับ อยู่ด้านบน ไปครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ปิงมากเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ครับ เจอกันที่ไหนทักทายพี่ปิงได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ปิงมากเลยครับ <laughs> ขอบคุณครับ